เก็บมะนาวไปด้วยนะ ไปไว้ยังไงมันก็มีน้ำนี่ มะนาวเยอะเลย เก็บหัวปี ก็ถ่ายทางขวางดิ
อ่ะเดี๋ยว
นี่ หัวปี จะให้มาตัดหัวปีมากนี่ นี่ไหมอ่ะ นู้นอ่ะกล้วยหอมเต็มเลยของย่าแต่เล็กอยู่ ชั่วโอ้โห วับ นี่ไหมอ่ะ นี่ มะระขี้นก เห็นไหมพ่อ ลูกแฟง ขึ้นต้นสะเดาต้นสะเดาจะตายไหมเนี่ย ฟักแฟงแตงโมใหญ่มาก สะเดา กลางดอนพอแตกใบอ่อน นี่นี่ดอกอะไรเอ่ย ขึ้นอยู่หลังบ้านเต็มเลย
ดอกอะไรล่ะ
ดอกอะไรแม่
ไม่รู้นะที่เขาเอามาเนี่ย
นู่น ต้นไม้เรา ขึ้นมาเต็มแล้ว ที่ปลูกไว้โตแล้วนะคะนี่ นี่ค่ะ โตแล้วต้นอะไรนะ เหลืองสิรินธรเหลืองปียาธรที่ปลูกเอาไว้ โตแล้วนี่นี่นี่ นี่ด้วยนี่ต้นข่าก็ขึ้นแล้วนะคะ นี่นี่นี่ ฝีมือเราเอง ขาก็ขึ้นแล้ว ไม่ได้มาสองเดือนนะคะดู ชะอมฝั่งนู้น ว้าวบรรยากาศดีมาก ฟังเขียดจะนาร้อง แงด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  นี่ นี่มาดูรวงข้าวกัน ข้าวออกรวงเนาะ ว้าวเสียงฟ้าร้องด้วยไกลๆนะคะ แต่ฝนไม่ตกที่นี่ ขาของเราขาเหลืองโอ้ ยาต้นข้าว เหลือง วิญญาธรของพี่ โหดูต้นไม้ออก คุมม่านหญ้าอยู่แล้ว ย่าทอดไก่ ยายทอดไก่ มันมีที่นั่งสบายเลย ไปแม่กินไปแต่มันเป็นแบบชุดเด้อ อ้าวยาย ยายกำลังทอดไก่แล้วมาถึง สบายเลยนั่งทอดไก่แบบนี้เลย ก็เหลือบานเลยเนาะ
มันยังไม่ต้องเทเอาล้างอันนี้ก่อน
กินมะม่วงไหม
แล้วก็น้ำมัน
เขาอิ่มกันหมดแล้วแม่
นี่ยังไม่น้ำมันเลย
ย่ากับยายไปทำหมูอยู่ข้างหลัง กินคนเดียวไม่ลุก
ใช่
คนอยากมานานอยู่กรุงเทพ มาต่างจังหวัดของกินเยอะแยะเลยกับข้าวก็เยอะ ชอบใจปลาปลานิลแดดเดียว ปลานิลแดดเดียว ไก่ทอดกินทั้งวัน ไม่มีคนกินนะเหลือแล้วเนี่ยนี่กินอิ่มหมดแล้วแต่น้ำพริกเหลือหน่อยเดียวอ่ะ น้ำพริกกะปิอร่อยที่สุดอ่า